ความศักดิ์สิทธิ์แห่ง วัดเขาดินนะครับหรือวัดสันติคีรีศรีบรมธาตุนะครับ มีการพิธีหล่อพระของหลวงปู่เล็กนะครับซึ่งงานหล่อพระหรือจะเป็นวัตถุมงคลของท่านส่วนมากจะ ต้องได้รับ การดูแลจากเบื้องบนนะครับหรือครูเหนือโลกนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับที่ท่านได้สื่อได้นะครับในงานหล่อท่านจะกล่าวนะครับบวงสรวงนะครับรวมถึงจุดเทียนชัยนะครับ และทำพิธีหล่อนะครับโดยใช้มวลสารนะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอชุดเก่านะครับ ของลูกศิษย์ของท่านนะครับที่ได้มาเผยแพร่ครับ ทุกครั้งที่มีพิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับในการทำวัตถุมงคลนะครับท่านจะให้อาจารย์สมบัติอึ้งวัฒนไพศาลนะครับเป็นคนช่วยดูแลด้วยครับและท่านกำกับอีกทีหนึ่งครับท่านจะอยู่คู่กันนะครับในการปลุกเสกวัตถุมงคลรวมถึงพิธีครับ
ทางวัดโดยท่านพระครูภาวนาวรคุณได้เริ่มประกอบพิธีมาตั้งแต่ วันที่ สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับ โดยมีการสวดพุทธาภิเษก
พิธีต่างๆรวมถึงวัตถุมงคลนะครับหลวงปู่เล็กท่านจะกำกับเองนะครับ เพื่อให้พิธีนั้นสมบูรณ์แบบนะครับตามฉบับโบราณตามครูบาอาจารย์ที่ท่านได้สืบสานมาครับ สมัยนั้นนะครับท่านจะคู่กับอาจารย์สมบัติอึ้งวัฒนไพศาลซึ่งอาจารย์สมบัติสมัยนั้นท่านยังบวชอยู่นะครับและเป็นผู้ช่วยนะครับ กับหลวงปู่นะครับมีอะไรหลวงปู่ก็จะให้ อาจารย์สมบัตินะครับเป็นตัวแทนนะครับและท่านกำกับอีกทีหนึ่งครับ ในระหว่างพิธีนะครับจะมีครูสายฆราวาสนะครับที่เข้มขลังอีกท่านหนึ่งคืออาจารย์ทองดีปานสุวรรณนะครับหรืออาจารย์ทองดีนะครับแห่งวัดท่าเกวียนนะครับซึ่งเก่งเรื่องวิชาหนุมานที่ท่านได้สืบสานมาจากหลวงพ่อสุนวัดสารกุลรวมถึงหลวงปู่แช่มปัตตะก้องนะครับ
และขณะนี้เราได้เริ่มประกอบพิธีแล้วนะครับท่านประธาน ท่านผู้การแล้วก็พระประธานร่วมกันประกาศเราจะพระครูภาวนาวรคุณ สำหรับประกอบ